เอามาผมสวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยนะครับกับ thehe นะวันนี้เราก็จะมา เขาเรียกว่าอะไรล่ะกิจกรรม สมบัติทองนะครับ ผมลองสุ่มดูแล้วนะผมได้มา เฮ้ยผมไม่ขี้เหร่นะ เนี่ยผมได้มาทองนะหนึ่งอัน แล้วก็แดงสามอันนะแล้วก็ไอ้พวกแดงไอ้นั่นนะ นี้ผมยังไม่เปิด ปะเราเรามาเปิดกันครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปนะครับจนแบบ ให้มันเหลืออยู่ไม่กี่อันนะ มาจากสมมตินะผมสมมติเนี่ยให้มาแปดทองมา อะไรวะเนี่ยโอ้โหเปิด หลังจากปลดผนึกครับไอ้ได้นี่มาสีทองนะมาอุ้ยคุ้มนะ มาผม สีทองต่อเรามา ปลดต่อ นี่ได้ได้มาบานอยู่นะครับสีทองนะ มาผมหลังจากที่เราแบบสุ่มแล้วสุ่มอีกนะ มา อืมมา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  ได้แดงมาประมาณนี้ครับ เฮ้ยไม่ใช่นี่ได้แดงมาประมาณนี้นะ หายไปก่อน ช่อง ก็ได้สมบัติพิเศษมาอยู่นะเออผมจะเก็บ ไอเนี้ยผมจะต้องได้ใช้นะครับ กับอันเนี้ยได้ใช้ งั้นผมจะเก็บมันเข้ากู ตัวนี้มัน มันมีโอกาสที่จะได้ใช้ครับ เยอะด้วย ก็เลยเป็นสมบัติพิเศษที่แบบผมน่า น่าใช้นะ ส่วนอันนี้แบบ อันเนี้ยมันแล้วแต่คนจะใช้นะ ส่วนตัวผม ผมไม่ได้ชอบ ชอบแบบสถานะแบบล้มหรือแบบอ่อนแรงมากกว่า ก็เลยไม่ได้ใช้นะ เพราะหอกทำมันไม่ล้มหรือไม่ติดอ่อนแรงเลยมันก็ อืม มันก็แบบถอยไปเลยนะ แต่อยู่ที่เราจะเล่นครับ มันไม่มีผิดมีถูก แล้วผมก็ได้สุ่มมาก็จะได้ทองมาหนึ่งอัน แดงแปดอัน เปิดดูครับ โอเค อ่อนแรงมาเผื่อเอาไปตีบวก จะเก็บไว้ แล้วก็ สุ่มไปสุ่มมาได้กล่องทองตรงนี้นะ เปิดพร้อมกันเลยดีกว่า มึงอย่าเป็นออกไม้ไผ่ไม่ให้กูแดกนะเนี่ย มาให้กูเป็นแพนด้า โอเค อันเนี้ย อันนี้คือเราก็ไป ตามมาตรฐานแหละ แม่อะไรให้เราดีๆเท่าไหร่หรอก อันนี้ก็ไปตีซะนะครับ อืม อ่ะ คุยอัน อ่า ผสมก่อนแล้วกัน นะ มีอะไรยัดคัมภีร์ได้ปะ ยัดคัมภีร์พวกนี้คือแบบโหดมากนะ คือผมไม่เอาสัตว์แดงไปยัดอยู่แล้ว ไม่มี ไม่มีตังค์นะ เออ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยน่ายัด แต่ถามว่ายัดไหมก็ไม่ยัดครับ เพราะว่า เก็บสัตว์แดงไว้ผสมดีกว่านะ แต่มันก็พอเป็นไปได้แล้วนะตอนนี้ เพราะว่าสัตว์ทองผมมัน ว่าที่ห้าตัวแล้วอะ มันก็ ได้แหละ ยัดได้นะครับ ถ้าเล่นระยะยาวผมว่ายัดดี ถ้าไม่เล่นระยะยาวก็อย่ายัดเลย ที่หลบหลีกขี้ ยัดก่อนเลย อ่าโอเคครับ มา เรามาผสมกันเลยนะ ดูไม่จะออกอะไรนะ ได้มาประมาณสามทองเน้นๆ อืม แล้วเตาก็จะแตกแล้วด้วย นี่ยังเหลือนี่นี่หว่า เฮ้ย ได้ล้มมา คือ อีกหนึ่งเหตุผลเลยก็คือที่ ที่พาที่ ที่เล่นกิจกรรมนี้นะครับ ผมไม่มีล้มเลยครับ ผมผสมหาล้มไม่เจอ ผมก็เลยตัดสินใจเล่นนะครับ กิจกรรมเนี้ย อืม เล่นแล้วมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ เออ มันก็คุ้มอยู่แหละ แต่สำหรับคนที่แบบว่า เออ มันอาจจะ เปลืองทองไปไหมอะไรเงี้ย ก็ อยู่ที่ เงินเราด้วย อยู่ที่ ดุลพินิจเราด้วยนะครับ ผมเล่นนะครับ อ่ะ เพื่อหาสมบัติ เพราะสมบัติ สมบัติที่ผมต้องการคือมันล้มแหละ ผมไม่เจอนะ ผมก็เลยต้องมาหาอย่างนี้แหละ มา เดี๋ยวมันเจอล้มทองให้เราด้วยนะ ผสมเลยดีกว่าเรา ไปครับ ไม่ออกนะครับ ตีทองออกมาแล้ว มีอะไรยัดไหม มี เฮ้ย นี่นี่นี่ อันนี้ อี พี ยัดได้เนี่ยเนี่ย ผมมาร์กไว้ก่อน ยัดไม่ได้ ผสมต่อครับ การันตีทองแล้วด้วย ไม่ออกมานะ โอเค เอาอะไรก่อนดี เอานี่มาก่อนเลย เอ่อ ขอเป็นล้ม ล้มทองนะ มันไม่มีสมบัติพิเศษนี่หว่า เออ <laughs> ล้ม ไอ้เหี้ย พอล้มทองได้ต้านล้ม ไม่เป็นไร ผมเอาไปตีบวก ตีบวกแตกนั่นเองนะครับ เอาไปขาย เออ ผม ผมอยากได้สมบัติ สมบัติพิเศษของไอ้เนี่ย ปัตตภีนะครับ ดาบปักนะ ไม่มีเลยอะ ปัดอยู่ไหนล่ะ อ่า ถ่ายรูปใครอยู่ไหนนี่ ปัดดาบปักปัตตภี ไม่เจอครับ ไม่มีแล้วด้วย ออกมายากจัดๆนะครับ อืม เอาปล่อยมัน โอ้ไม่ออกมานะ ปัดปัตตภี อืม ว่าตาย มา เหลืออะไรอีก เหลือนี่ จะเปิดตรงนี้ครับ มา ออกเป็นไร ยัง ยัง มาลุ้นเองนะ นี้มี มีอะไร สามสิบอัน ไม่มีสมบัติพิเศษนะ อืม ได้ยากจัดจัด ไปครับ <laughs> สตันทอง โอ้ผมก็ไม่ได้อยากจะใช้เท่าไหร่นะเนี่ย สตันทอง ไป อีกทีหนึ่งครับ ต้มทองมาสิ เลือด ปุ๋ย ไม่ค่อย ไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวพวกเนี้ยผมจะเอามันไปตีบวกแล้วก็เอา เศษมันอะไปขาย เออแลกมาเป็นมาเป็นทองอีกที ได้มาประมาณกิจกรรมนี้ได้มาประมาณ คือถ้าการันตีก็จะประมาณสี่ทองแหละ ทองสมบัติบัตรสีทอง ประมาณสามทองอะ ผมว่าถือว่าคุ้มนะ เออ แล้วก็สมบัติทองนั่นอะไปตี ส่วนใครจะเล่นไม่เล่นเนี่ยมันก็อยู่ที่ดุลพินิจแต่ละคนอีกทีหนึ่งว่ามัน เหมาะสมหรือเปล่า น่าเล่นหรือเปล่า อ่ะโอเคครับผม แล้วเจอกันนะผม ไม่ได้ได้ดีเลย